บรรยากาศ ช่วงเช้าวันนี้ อากาศดีดีเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงอย่างมาก ก็มาดูน้องๆเหมียวเขา นอน นอนกอดกันกินนมแม่ แม่นารายและลูกๆ ซึ่งแม่นารายเขามีลูกสามตัว แต่ตอนนี้มานอนกินนม กอดกันดูแล้วน่ารัก สองตัว และอีกตัวหนึ่งหายไปไหนเนาะ อันนี้มีสาย สายฝนกับ สายน้ำ สายฝนกับสายน้ำ สายฝนกับไม่ใช่สิเนาะสายฝนกับสายฟ้า ผู้ชายเด็กชาย เด็กชายสายฝนกับเด็กชายสายฟ้า กินนมกัน มือข้างหนึ่งกอดคอน้องไว้ด้วย <laughs> กอดคอเพื่อนไว้ด้วย ดูน่ารักดี และอีกตัวนึงหายไปไหนนะเดี๋ยวเราไปตามกันดูที่ว่า แล้วสายน้ำเด็กหญิงสายน้ำหายไปไหน เด็กหญิงสายน้ำไปไหนไปไหนเดี๋ยวไปส่องดูก่อน ในอุโมงค์นี้ก็ไม่มีนะ ในอุโมงค์นี้ไม่มี อ่ามาดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ใครนอนอยู่นี่เนี่ย โอ้มีข้าว มีข้าวเหนียว ข้าวหอม และน้องเล็กๆนี่ใครเนี่ย น้องเล็กๆใครเอ่ยอ๋อน้อง น้องสายน้ำ น้องสายน้ำอยู่ตรงนี้เองเหรอ มานอนกอดกับพี่ๆเขานี่เอง อืมมานอนกอดกับพี่ๆเขาเนี่ย พี่ๆเขานอนกอดให้เนาะ ตอนนี้ก็ความรักความสามัคคีเกิดขึ้นแล้ว ในหมู่เด็กๆด้วยกัน อันนี้กลุ่มของแม่ ลูกลูกแม่ สีเทา คือข้าวหอม และข้าวเหนียว มานอนกอดน้อง ลูกของแม่ เนื้อลาย ลูกแม่เนื้อลายซึ่งก็ เป็นแม่เลี้ยงของน้องๆข้าวหอมและข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเราไปดูทางอื่นบ้าง มีใครอยู่ทางไหนบ้างนะ เอ๊ะตรงนี้ใครนอนเนี่ย ใครมานอนบอบหมอบ ใครมานอนหมอบหลับอยู่บน กล่องเทียนนี่ เอ๊ะมี มีหนวดมีหนวดด้วย <laughs> มีหนวดด้วยต้องเป็น เด็กหญิงชาลี เด็กหญิงชาลีมานอนหลบสลบสลาย หมอบอยู่บนกล่องเทียนนี่ คนเดียว อืม ดูแล้วก็เป็นบรรยากาศ แห่งการนอนของไอ้เหมียวที่ สุขสบาย ก็ทางนี้อีกอันนี้น้อง น้องชา ชาไข่มุก ชาไข่มุกยังไม่หลับ ชาไข่มุกยังไม่หลับเห็นหลวงปู่มาจะเดินมาหาหลวงปู่ เอามาอีกหนึ่งชาละชามะนาว ชามะนาวไปเล่นไหนมาคะ เล่นไหนมาคะ เอามาอีกชาแล้วชานมชานม ชานมไปนอนไหนมาคะ ชานม ครับวันนี้แก๊งเด็กๆก็จะอยู่บนศาลานี้เพราะว่าข้างนอกฝนตก ส่วนเจ้า ส่วนเจ้าแมวใหญ่ๆคุณป้าคุณลุง คุณแม่ทั้งหลายเขาก็ไป อยู่กันตาม กุฏิต่างๆบ้างตาม ศาลาต่างๆที่ เขา ต้องการความอิสระ ส่วนตัว ก็ตามหาไม่เจอแล้วอยู่ แต่ละที่แต่ละที่ของใครของมันไป หลวงปู่ก็นำภาพอัน น่ารักของเหมียวๆเด็กๆชุดนี้รวมแก๊งกันแล้ว สิบชีวิตด้วยกัน รวมด้วยกันเนี่ย คือแม่จำปีสี่ แม่สีเทาสาม และแม่นลายอีก สาม รวมเป็นสิบชีวิต เหมียวเด็กๆน้องเหมียวเด็กๆสิบชีวิตด้วยกัน ครับก็ขอนำภาพอันนี้ไว้ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ